โอ้โหทุเรียน ทุเรียน นี่ก็ทุเรียนหูคุณผู้ชมครับสำหรับช่วงนี้เนี่ยใครที่เป็นคนชอบทานทุเรียนนะจะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนครับเพราะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาทึ่งกันที่สวนทุเรียนที่เรียกได้ว่าอร่อยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษครับและที่นี่ก็คือสวนทุเรียนลุงอุทัยนั่นเองครับและความน่าทึ่งของสวนทุเรียนที่นี่ก็คือเป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟครับคุณผู้ชมที่ต้องชื่อนี้ก็เพราะว่าเขาใช้ดินภูเขาไฟในการปลูกทุเรียนจริงๆครับแต่หน้าตาของทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงและทุเรียนภูเขาไฟจะแตกต่างจากการปลูกด้วยดินทั่วไปยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาทึ่งกันครับ ทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยมันแตกต่างจากทุเรียนทั่วๆไปยังไงครับลุงอุทัยครับ
มันจะไม่มีกลิ่นแล้วก็กลิ่นไม่แรง
ครับ ฮะ
เป็นเอกลักษณ์ของทุเรียนภูเขาไฟของศรีสะเกษ
ปกติแล้วเราจะเคยได้ยินแต่อะไรอะทุเรียนก้านยาวหมอนทอง
ครับ
และอันนี้มันคือสายพันธุ์อะไรฮะหรือว่ามันสายพันธุ์พิเศษเลย
มัน สายมันเป็นสายพันธุ์หมอนทองเหมือนกันแต่มัน
เป็นหมอนทองเหมือนกัน
ครับมันแต่มันขึ้นอยู่กับดินดินเรามีความพิเศษ
โอ้คุณผู้ชมทุเรียนผ่าออกมาแล้ว เฮ้ยกลิ่นกลิ่นแตะจมูกแต่แต่ไม่ฉุนไม่ฉุนจริงคุณผู้ชมนี่คือทุเรียนภูเขาไฟจากสวนลุงอุทัยฮะคุณผู้ชมฮะนี่ให้เนื้อมาเต็มๆเลยอันนี้คือความพิเศษของดินภูเขาไฟด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทุเรียนแบบนี้เนี่ยคือหนักเนื้อจริงๆนะครับดูพื้นที่ของเปลือกเนี่ยบางมากผมอยากจะรู้จริงๆว่าทุเรียนที่ปลูกด้วยดินภูเขาไฟเนี่ยมันจะแตกต่างจากทุเรียนที่ปลูกด้วยดินทั่วไปยังไงอ่ะชิมกันเลยดีกว่าครับ นี่ดูเม็ด เม็ดน้อยเนื้อเยอะนะคุณผู้ชม อร่อยมากคุณผู้ชม สรุปแล้วนะ ทุเรียนที่ปลูกด้วยดินภูเขาไฟอ่ะไม่ฉุนเลยมันไม่เลี่ยนกินได้เรื่อยๆเลยคุณผู้ชมนี่ ลุงอุทัย
ครับ
ปลูกไงมันได้อร่อยขนาดนี้ครับเนี่ยนี่มันคือเคล็ดลับของดินภูเขาไฟเลยหรือเปล่าฮะ
ก็มีก็มีส่วนครับตื่นเช้ามาเราต้องเดินดูว่าทุเรียนลูกนี้มันสวยไหมเนื้อเนื้อมันจะเหลืองไหมตื่นเช้ามาเราต้องเดินดูทุกวัน แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นดินภูเขาไฟที่มันทับถมอยู่ร้อยร้อยล้านปี
แล้วหลังจากที่ลุงได้ปลูกทุเรียนชีวิตประสบความสำเร็จขายดิบขายดีได้ขนาดเนี่ยทุกวันเนี่ยชีวิตลุงดีขึ้นยังไงบ้างครับ
โอ้ดีขึ้นมากเลยครับแต่ก่อนนี่ ปลูกที่ที่เราไปข้างต้นปลูกข้าวโพดปลูกอะไรเนาะ ก็รายได้ก็ไม่ดี
ครับ
ปีละครั้ง
ครับ
อันนี้ก็ปีละครั้งอยู่แต่ ลงทุนสมมติว่า สิบกว่าไร่นี่ลงทุนก็ไม่เยอะปีหนึ่งปีหนึ่งก็ได้หลายล้านอยู่ ก็พอได้ใช้
ตอนนี้เหรอฮะ
ครับ
และในวันนี้คุณผู้ชมเราไม่ได้พาคุณผู้ชมมาทึ่งแค่เรื่องราวของทุเรียนดินภูเขาไฟอย่างเดียวเท่านั้นแต่จะพาคุณผู้ชมมาทึ่งกับเรื่องราวของดินภูเขาไฟด้วยครับและวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าวันนี้ครับผมได้คุณสรยาด้วงมูลครับนักสำรวจดินชำนาญการจากกรมพัฒนาที่ดินจะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของดินภูเขาไฟด้วยครับสวัสดีครับคุณสรยาครับอันนี้คือดินภูเขาไฟจริงๆ
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือดินภูเขาไฟจริงๆ แต่ว่าจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะดินภูเขาไฟอ่ะคือเราพบทั่วประเทศ ซึ่งดินภูเขาไฟก็คือพ่อแม่เขาก็เป็นภูเขาไฟมาก่อนใช่ไหมคะใช่แล้วก็พอมันปุขึ้นมาเงี้ยแล้วพอมันเย็นตัวลงกลายเป็นหินอัคนีที่มีเนื้อละเอียด
ก็คือเป็นภูเขาไฟจริงๆเลย อ๋อ
พอเวลาผ่านไปมันก็ผุกร่อนผุพังไปเรื่อยๆก็กลายเป็นดิน
ครับ
ซึ่งจะมีสีตั้งแต่สีดำไปจนถึงสีแดงแบบนี้
ครับ
ดินภูเขาไฟเกิดจากหินภูเขาไฟที่ผุพังมาจากหินบะซอลมีลักษณะเหนียวสีน้ำตาลปนแดงอุ้มน้ำดีแต่ก็ระบายน้ำได้ดีอุดมไปด้วยธาตุอาหารอย่างแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสแมงกานีสและก็สังกะสีครับซึ่งจำเป็นต่อพืชที่จะนำไปสร้างการเจริญเติบโตกระตุ้นเอนไซม์ในกระบวนการสังเคราะห์แสงการหายใจของพืชแต่นอกจากจะมีธาตุอาหารมากมายในตัวดินแล้วอีกหนึ่งคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมก็คือสามารถปลดปล่อยธาตุอาหารให้พืชได้เป็นอย่างดีทำให้ปลูกทุเรียนแล้วได้ประสิทธิผลครับแล้วก็ไม่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าช่วยในการสร้างเนื้อทุเรียนความหวานเปลือกบางและด้วยโครงสร้างที่ดีการจัดการและการบำรุงดินสามารถทำได้ง่ายแต่ก็ไม่ใช่เฉพาะทุเรียนนะครับเจ้าดินชนิดนี้ยังเหมาะกับการปลูกพืชผลอีกหลายต่อหลายอย่างครับ
คุณผู้ชมครับแต่ต่อให้ดินเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนแร่ธาตุสารอาหารครับก็ต้องมีวันหมดใช่ไหมฮะพี่สรยาครับ วันนี้แนะนำให้เราฟังหน่อยครับว่าการที่จะทำให้ดินเนี่ยที่เราใช้ในการปลูกต้นไม้ใช้ไปละต้นไม้ดูดซึมสารอาหารหมดไปละจะทำให้เขากลับมาอุดมสมบูรณ์ได้ยังไงครับ
อืมแต่ก่อนที่จะเรารู้ว่าดินเนี่ยมันขาดอะไรเหลือเหลือเท่าไหร่หรือว่าไม่เหลือแล้วยังไงเนี่ยเราต้องมีการตรวจสภาพดินกันก่อน
อ่าโอเคโอเค
ซึ่ง เราจะมีชุดตรวจสภาพดินแบบง่ายๆเราไม่ต้องไปส่งห้องแลบก็คือเป็นชุด
ครับ
test kit ตัวตรงเนี้ยอันเนี้ยเป็นจุดง่ายๆก็คือเราอ่ะอยากจะรู้ว่าดินของเราตอนเนี้ยมีค่าความเป็นกรดด่างเท่าไหร่แล้วก็เก็บดิน
ครับ เก็บดินเนี่ยที่พื้นเนี่ยแหละ
เก็บดินที่พื้นเนี่ยแหละใช่สิบห้าประมาณสิบห้าเซนเป็นจุดที่รากเขาหาอาหาร
เอาตรงนั้นแหละ ครับ
ค่ะแล้วเราก็หยิบมาหนึ่งจุดหนึ่งใส่ตรงนี้ใส่ในหลุม
ฮะ
นะคะแล้วก็ตอนแรกเราใช้ทำน้ำยาทดสอบก่อนแล้วก็หยด
เป็นน้ำยาวัดค่า พี เอช นะฮะ
ใช่หยดเข้าไป
อ่าโยนใส่ดินเลย
เดี๋ยวเราก็คน คนให้เข้ากัน อ่าเราก็จะมาเทสดูว่าสีดิน
ครับ
ตอนนี้มันอยู่ที่สีที่เป็นเกณฑ์ไหนใช่แต่ว่ามองเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยชัดแล้วก็ใช้แป้ง
เกณฑ์ไหน อ่า ครับ
ผงที่ดูดสีให้เห็นชัดขึ้นตบลงไปเลย
เฮ้ยสีออกแล้วคุณผู้ชมสีมาแล้วสีมาแล้วสีวัดมาแล้ว
อ่า อันนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราลองดูว่า
เปรียบเทียบชาร์ตสี
เปรียบเทียบใช่ว่า
ว่า
อยู่ตรงไหน
ดูจากสีนะครับผมว่า เจ็ดจุดศูนย์
อ่าแสดงว่าดินในแปลงของแปลงเนี้ยก็คือประมาณเป็นกลางคือดินนี้สามารถปลูกพืชได้ดี
ติดด่าง อันนี้คือถือสามารถปลูกพืชได้ดีใช่ไหมพี่
ได้ดีทุกชนิดเลยนี่คือถือว่าดินดินดีเลยดินดินที่เหมาะสมกับการปลูกพืชหลายๆชนิดเลย
อ่า เป็นกลางอย่างนี้ เอาละหลังจากที่เราวัดค่าสภาพดินเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะฮะเราจะมากินเค้กช็อกโกแลตกันเย้ก้อนเบลอเธอไม่ใช่อันนี้คืออะไรครับพี่สอครับ
อันนี้คือกองปุ๋ยหมักที่หมักจากสารเร่งพอดหนึ่งค่ะหนึ่งในกรรมวิธีเทคโนโลยีของกรมพัฒนาที่ดินอันนี้ก็จะเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่มีอยู่ในพื้นที่แล้วก็เอามาหมัก
อ่า อ๋อ ครับ วันนี้ครับเราได้หมอดินครับจากสถานีพัฒนาที่ดินศรีสะเกษครับจะมาโชว์วิธีการปรับหน้าดินให้เราดูกันซึ่งในเนี้ยกับอันเนี้ยเหมือนกันใช่ไหมครับพี่สอ
อ่าเหมือนกันค่ะแต่อันนี้ก็คือพร้อมใช้ละ
เป็นเวอร์ชันเวอร์ชันแห้ง
อ่าอันนี้พร้อมใช้ละอันนี้ยังอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ก็จะเอามาโรยโรยกันง่ายๆเลยในแปลงนี้ก็คือโรยใช่โรยอย่างนี้เลยโรยเพิ่ม
แหม อย่างนี้เลยเหรอครับพี่ เฮ้ยง่าย
อาหารโรยรอบทรงพุ่มเห็นทรงพุ่มไหมคะแล้วก็จะลา
อ๋อก็คือโรยรอบๆทรงพุ่มก็คือเนี่ย
ใช
เขาแผ่กิ่งแผ่ใบออกมาขนาดไหนก็คือโรยรอบเลย
่ ใช่เพราะว่ารากน้องจะอยู่ถึง
ถึงถึงที่ที่ที่ใบไม้กิ่งเขาออกมาได้ใช่ไหมครับพี่
ทรงพุ่ม ใช่ค่ะรากน้องก็ถึงตรงนี้แล้วก็จะกินกินน้องก็จะกินอาหารได้ง่าย
คุณผู้ชมครับการปรับสภาพดินการเพิ่มสารอาหารในดินเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่วิธีการเมื่อกี้เท่านั้นนะฮะขั้นตอนนี้คืออะไรครับพี่สรยาครับ
อันนี้คือการทำน้ำหมักชีวภาพด้วยสารเร่งซูเปอร์พอดสองก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบรูปแบบน้ำลงพื้นก็ได้ฉีดใบก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบก็จะมีส่วนประกอบก็จะง่ายๆกากน้ำตาลที่เอาไว้เป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์แล้วก็
อ่า ครับ อ่า ครับผม ให้กับจุลินทรีย์
เศษวัสดุเหลือใช้อะไรก็ได้อันนี้วันนี้ยกตัวอย่างเป็นแตงโมแล้วก็พระเอกของเราก็คือนี่สารเร่งซูเปอร์พอดสอง
ครับ ครับ คุณผู้ชมหลังจากที่นี่เราใส่เปลือกแตงโมปิดฝาหมักไว้เจ็ดวันเสร็จออกมาหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
อันนี้ก็ผ่านการกรองเอาเศษอากาศเศษอาหารออกก่อน
ผ่านการกรองมาแล้ว
กิจกรรมในการปรับปรุงคุณภาพดินของกรมพัฒนาที่ดินมีหลากหลายมาก จากที่เราเห็นเมื่อกี้คือพอดหนึ่งพอดสองแล้วเนี่ยเรายังจะมีอีกอันนึงก็คือ
ครับ
ปูนโดโลไมต์โดโลไมต์คือปูนขาวที่เป็นแคลเซียมอะค่ะ ซึ่งเราเอาไว้สำหรับปรับสภาพดิน ในดินที่เป็นกรดอะจะปรับให้เป็น
โอ้ ตาเขาเหมือน
เจ็ดจุดศูนย์
มีอย่างอื่นอีกไหมฮะที่กรมพัฒนาที่ดินสามารถเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านหรือว่าคนพื้นที่เกษตรกรที่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการเพาะปลูกพวกนี้ฮะ
นอกจากภารกิจเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพดินให้เหมาะสมกับพืชแล้วเนาะเราก็ยังจะมีภารกิจอื่นๆที่
ครับ
ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำ
อืม
zoning by G map ก็คือการจัดเขตความเหมาะสมว่าพื้นที่ตรงนี้ควรจะปลูกอะไรแล้วก็ยังจะมีแบบเรื่องของปรับปรุงดินอื่นๆอีกมากมาย
ครับ
ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินของเราเนี่ยอย่างที่ก็จะบอกได้เลยว่าเราอ่ะมีอยู่ทุกจังหวัด
อ๋อ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีผู้ช่วยที่ดีมากๆ ก็คือหมอดินอาสา
ครับ
หมอดินอาสาของเราอ่ะจะมีทั่วประเทศคือมากกว่า เจ็ดหมื่น คน
วันนี้ผมได้ทึ่งทั้งรสชาติของทุเรียนภูเขาไฟจากสวนทุเรียนลุงอุทัยนะฮะสมคำล่ำลือแล้วนะฮะที่เป็นของดีเมืองศรีสะเกษครับและนี่ฮะวันนี้ผมได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะเกี่ยวกับดินภูเขาไฟ
ถ้าใครสนใจที่จะทำการเกษตรหรือเพิ่งริเริ่มหรือว่าอยากคุยอ่ะสามารถคุยกับหมอดินได้ หรือว่าจะเข้าไปหาเราที่สถานีได้
ครับ
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสะดวกทางออนไลน์ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ของกรมพัฒนาที่ดิน
อ่า
ได้ หรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือเข้าไปที่ ไลน์ Official at อ่า at line at sign ดินดี
ครับ
ก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับกรมพัฒนาที่ดิน แล้วก็เกี่ยวกับด้านของการปรับปรุงพัฒนาด้านการเกษตร ครอบคลุมทุกอย่างเลยมีไว้ให้
ครับ
ได้ลองเข้าไปดู
ครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดอยากจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะฮะเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินนี่เลยครับสอบถามมาได้ตามช่องทางที่คุณสุริยาได้ฝากเอาไว้นะครับแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะกินทุเรียนรสชาติอร่อยแบบผมในวันนี้ คุณลุงอุทัยครับ
ครับผม
มีช่องทางการติดต่อการซื้อขายยังไงบ้างครับฝากได้เลยครับ
ทางออนไลน์แล้วก็ทาง ไอ้ขายหน้าสวนด้วยครับ
หน้าสวน
หน้าสวนก็ขาย
ขับมาซื้อได้เลยถึงศรีสะเกษ
ครับ
และวันนี้ครับต้องขอขอบคุณคุณสรยาด้วงมูลนักสำรวจดินชำนาญการจากกรมพัฒนาที่ดินโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับที่พาเรามาทึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของดินภูเขาไฟในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนี่ครับทุเรียนอร่อยๆจากสวนทุเรียนลุงอุทัยด้วยครับขอบคุณครับและนี่คือเรื่องราวความน่าทึ่งของทุเรียนจากดินภูเขาไฟของดีศรีสะเกษ